ยังจำได้ไหมครับ น้องหมาบีเกิลที่ถูกทิ้งทั้งครอบครัวสี่ตัวนั้น ผมได้นำพ่อและแม่ของเขากลับมาเลี้ยงครับ และนำมารักษา ต้องบอกว่าตอนนี้น้องมีชื่อแล้วนะครับ ชื่อน้องบุญทิ้ง และก็น้องบุญชูครับ สองตัวนี้ได้เริ่มมีชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ เห็นไหมครับว่าน้องๆมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้น มันเป็นการเยียวยาครับ น้องๆได้กินอิ่ม นอนหลับ ยุงไม่กัด ไม่ต้องหวาดระแวงอีกแล้ว ว่าวันนี้จะมีใครมาทำร้าย วันนี้จะมีอาหารมาให้กินหรือเปล่า ตอนนี้เขาคือครอบครัวของเราครับ ครอบครัว Box Box Family น้องๆไม่ต้องกลัวอีกต่อไป มันเหมือนเป็นการเยียวยาทั้งด้านจิตใจและทั้งร่างกายครับ น้องหมาสองตัวนี้ได้ถูกทอดทิ้ง เขาสูญเสียทั้งด้านร่างกายและด้านจิตใจครับ แต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างได้เปลี่ยนไปแล้ว เรามาเริ่มต้นชีวิตกันใหม่ครับ มาอยู่กับพี่โอ๊ต มาอยู่กับครอบครัว Box Box Family น้องๆจะไม่ต้องโดนยุงกัด และไม่ต้องหวาดระแวงว่าจะมีใครมาทำร้ายหรือเปล่า ยินดีต้อนรับนะครับ น้องบุญชูและน้องบุญทิ้ง บีเกิลที่แสนน่ารัก